porpla...
กะเพราถาด
ไป ไหนเอ่ย
เฮ้ยผ่อนคลาย วันนี้เรามาอยู่ที่ไร่ภูแสงทองนะคะ คือวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กินกะเพราถาด กินกะเพราถาด
กินกะเพราถาด
เขาบอกว่ากะเพราถาด
กะเพราถาดเออ
เด็กเทคนิคอ่ะเขากิน5 คนหมดภายในแบบจานเดียว แต่เราจะมา
เขากินกันห้าคน
5 คนนะ แต่เราจะมาทำคอนเทนต์กินกัน2 คน
ใช่
แล้วเรามาในธีมแบบ festival สงกรานต์ festival เราคือเรานัดแนะมาอย่างดีแบบมีกิฟต์มีแบบเสื้อ เราสั่งแม่เขาไปละ เป็นเมนูเหมือนเป็น signature ของที่นี่เลย ไหนวะ
กะเพราถาดเนี่ย
อ้าวกระเพราถาด ไหน
นั่นไง
นี่กระเพราถาด 99 บาท จะได้บอกเป็นกระด้ง เป็นกระด้งเลย แต่คือเราสั่งเขาบอกว่าแบบเผ็ดอะแบบเผ็ดมากเลย
จริงเหรอ
รอดู
โอ้ my god
รอดู
โอ้ my god รอดู
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็สั่งส้มตำมาด้วย
อืม
รอออเดอร์ แชง
มาแล้ว
กะเพราถาดได้แล้วนะคะ อันนี้กิน
น่ากินมากน่ากินมาก
กินแบบยุคโควิดกิน2 คนก็ต้องแบบแบ่งมาใส่ถาดตัวเอง
เออเออ
เราจะเริ่มกินแล้ว จับเวลาไหม ไม่ต้องจับดูในกล้องเลย เดี๋ยวเราจะจับให้
เราจะกินแล้วเดี๋ยวนี้
ลุย
อุ้ยเราตักกินเลยไม่ได้หรอ
เอาตักกินเลย
อืม ตักกินเลยแฟนแต่งกันนะคะ
ห้ามพูดคำหยาบ
โอเคโอเคไปทานอยู่ค่ะ
มีเสียงตากล้องด้วยไหม
อืม
ขอมีคำถามได้ไหมคะช้อนกลางไว้ทำอะไรคะ
อืม
เออ ยุคโควิดเขาให้ใช้ช้อนกลางหรือเปล่า
มันหิวมาก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกักตัวด้วยกันก็ได้
เนี่ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ เราแก้วกินเหลือให้เราด้วย
เหลืออยู่แล้ว
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
สบาย
เผ็ดมาก
ข้าวมันเยอะมากเลยนะ ประมาณแบบข้าวของข้าวมันไก่อ่ะถ้วยหนึ่งอ่ะ ประมาณ 5-6 ถ้วยได้อ่ะ กินกัน 2 คนเนี่ยอุ้ยพูดทำคำหยาบ
อืม อืมเขาก็กินผักด้วย เขาเป็นข้าวนี้เลยนะข้าวกล้อง
เมื่อยัง
อืม
อะไรสบายมาก
อืม
นั่นแล้วว่ะเก็บเช็คบิลเลยไหม
อืม กลับบ้านเลยไหม
เต็มหัว
อร่อยอ่ะ
คุณผู้ชมพักกันไม่หมดเลยนะตักแล้ว
มีความเป็นไปได้สูงว่าคือเหลือแต่ข้าวแน่นอน
นี่เอามาเสิร์ฟเพิ่ม
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
นี่ไม่ใช่ของเรานะ
เฮ้ยแต่มันดูดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องโรยอันนี้ด้วยป่ะพริกเพิ่มความเผ็ด
คือด
เพิ่มความไม่เผ็ดโอ้ย
าดึงเกมด้วยการ
กินผัก
ต้อง
เอาอะไรอะใช้ตัวช่วยเหรอ
เฮ้ย ขอใช้ตัวด้วยมันเผ็ดมากเห็นพริกไหม
เผ็ดอ่ะ ชาเลยอ่ะ
แคบกะพงแคบกะพง เขาบอกว่ามันคือ crispy fish stick แคบกะพง สนใจสินค้าตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะเห็นเปล่าเห็นเปล่าแคบกะพง
ไหนขอกินก่อน
ไหนดิลองดิ
คืออยากกินมานานแล้ว
อุ๊ยอยากกินมานานแล้ว
อุ้ยหก ก็มันวางอยู่ข้างเรา
เอาจัดไป
จน อุ้ยกินดีกินดี
ช่วยดับความเผ็ด
เทให้เห็นหน่อยว่าแบบของอะไรอ่ะคือเทกันไม่ได้เลยนะ เออ นี่มัน beauty blogger มาเองปะ
อุ๊ย รสชาติอาหารอร่อยขึ้นประมาณ20 เท่า
กรอบมาก
พร้อมกินต่อ
ต่ออีกถาดปะ
เฮ้ย มันมัวมากแซ่บมัว
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยว่ะ
ไม่ใช่โม้
เฮ้ยของจริง
คือไม่กินเราได้ไหมกะเพราอ่ะจะกินแค่กะพงอ่ะ
เออดูอย่างนี้ดีกว่า
กับข้าวอ่ะ เออว่ะเปลี่ยน
เอาว่าเป็น snack ก็ดีนะแบบว่ากิน กินเล่นอ่ะ
แคบกะพงตำตำคำ หลังกล้องอยากกินเดี๋ยวรอแป๊บนึง เราไม่กินกะเพราหาแล้วนะเรากินแค่แคบกะพงได้ไหม
ข้าวกับแคป
อิ่มแล้วใช่ไหม เอาเป็นว่า เราแนะนำแคบกะพงอร่อยมาก กินจนลืมกินกะเพราถาด ฝากด้วยนะ อันนี้สปอนเซอร์เขาเข้า สนใจติดต่อได้
สปอนเซอร์อันแรกนะคะหวังว่าจะมีสปอนเซอร์ถัดไป
ถ้าสนใจ
แคบกระพง
ติดต่อได้ที่porplamo พร้อมรีวิวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไม้จิ้มฟันยันเรือรบเย่ ขอกินแคบกะพงต่อ
ไปแล้วนะ
วันนี้ไปก่อนนะครับ
เย้
แคบกะพงนะครับแคบกะพงสนใจติดต่อได้นะครับ
นี่นะ อุ้ยก็ เผ็ดมาก
นอกจากกินกับกะเพราถาดแล้วยังมีส้มตำถาดที่เข้ากันค่ะ
เย้
แล้วไงต่อ
แล้วก็เราจะบอกว่าเราจะกินกะเพราถาด เออ แล้วก็จะสั่งกะเพราถาดมาหนึ่งอัน แล้วก็แบบว่าจะกิน
กะเพราถาดหรือส้มตำถาด
กะเพรา กะเพราถาดและส้มตำถาด ไม่ส้มตำถาดแกจะกินไหวเหรอเอาแค่กะเพราถาดก่อน
เอาแล้วทำไมถึงกินกะเพราถาดเป็นแคบกับแคบอ่ะ
อ้าวก็กินกะเพราถาดกับแคบไง ว่าส้มตำถาดแกจะกินหมดเหรอ
อ่ะก็กินด้วยกันไงส้มตำอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ส้มตำ
แล้วไงต่อ
ตำผลไม้อย่างเดียวก็ได้นะลูกตำผลไม้อย่างเดียว
ก็ได้